ยอด
ฮะ
เรื่องมือยังจอ
อีก อีกกี่วันถึงบ้าน เอา ไม่เป็นไร ไป อ่าให้ตาเอ้ยให้ปู่ไป
เนี่ย
ตังให้ปู่
เออแห้งเดี๋ยวข้างปลอดภัยลูกเด้อ
บอกปู่แล้วกลับแล้วนะ
ค่าหมูค่าห้ำ
ให้เขาโทรหาผมเดี๋ยวผมโอนให้
ค่าน้ำอีกค่าทานอีก
ค่าน้ำมีอย่าง
เอานั่งกินเลยเนาะ
เออบอกเขาจะ เดี๋ยวโอนให้
กูบอกทำ
กลับไป
จ่อยแค่
กลับแล้วนะ หากัน
ค่ะ มาอีกเด้อปีนาเด้อ
บ่มาแล้ว
บ่มาแล้ว
เออ
บ่มากับบ่มาเลยเรียนจบเรื่องมาแค่เดียว มันตั้งเงินอยู่โดน
เอาอย่าให้แม่ละร้านสิเมื่อเหรอ
เดี๋ยวแต่สำคัญสำคัญตัวออกสายตาดีดี
เมื่อให้น้ำหลานบ่
น้ำร้านก็มี
<laughs> ให้น้ำหลานดิเจ้า ให้น้ำหลานบ่
ฮะ
ให้น้ำหลานบ่
น้ำร้านก็มี
อ๋อ โอเค ไปส่งสร้าง บาดโอ้กระจอนแม่มันจมว่ามันบ่มีเงินดอกเว้ย มันออกรถใหม่ โอ้ยเด็กหน่อยหมูนี่ อันนี้ให้ไอ้ซะ
ไอ้ไอ้เหียงเนอะ เอาไปจ่ายงอนรถ
นิสัยอีหลีว่ะ
นี่ละทานนี่เดี๋ยวนี่ละยกคือรถไปแล้วก็ไปลงสีเอาเองเลย
หมูนิสัย
เอาไอ้โคก็อยู่ไอ้เตอก็อยู่สามคนยกขันเจ้ายกคนเดียวบ่ขึ้นเด้ แล้วลองจับเบิ่งเอา ลองสูบเบิ่งลองสูบเบิ่ง ของบ่ตี
ฮะ ไม่อย่างสิมายกอีหยังตอนนี้เด็กหน่อยหมูนี่สิไปส่งน้องกัน สิไปส่งน้องกัน
ไปมื้อนี้บ่
เออก็ไปมื้อนี้แหล้วเนาะ
สีซ้ำเปื่อยแล้วเบิ่งนี่
อันสุกิตาอันสุกิตาไอ้แพ้วตัวเนี้ย
จังไรเหรอซ้ำแล้ว
เออ
อยู่มาได้เลยดิ
ยุบปหก
ป้าหก
เออ
ปานี่ป้า หนักปะ
นี่หน่อย
อุ้ยพอลูกแบบแต่งตัวคุมโทนมากเลยอ่ะ
อ้าวก็วันนี้วันอะไรวันเขาช่วงนี้เขาวันอะไร
วันอะไรอ่ะ
ช่วงนี้เขาเป็นอะไร
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เรื่องรู้ราวเขาอีกแล้ว
โอ้ก็รู้เรื่องอีหยัง
เขาก็ใส่ชุดดำชุดขาวกันหมดแล้ว
เออนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้
ไล่ดอก
ไล่ดอก
เฮ้ยแต่
เฮ้ย
คุมโทนอยู่โอ้อันนี้เหรออันนี้เหรอเพล
ของไอ้ ไอ้เส้นไว้ก่อนเด้อ เดี๋ยวปีหน้าเข้าค่อยว่ากัน
เส้นพี่นาสีน้ำแต่ลงสีให้
<laughs>
ว่าไดได้
อันนี้ที่เอาไปใส่ครับ
โอ้ไอ้สิไปส่งน้อง
อ๋อ
อ๋อ
ไอ้ก็เลยแวะมาเบิ่งซื่อ
อันนี้อันนี้
เออก็สุว่าสุสิมาอันดิ
บอ องค์นี้
ก็เลยว่าเออถ้ามาแล้วเดี๋ยวมื้ออื่นเข้าบ้านเรียนน้ำมันอ่ะมันทางผ่านพอดีก็ได้ว่า
เจ็ด
โอ้ทางผ่าน
เออ
นี่นี่องค์นี้สิเอาไปใส่หวะ
ฮะ
อุดร
เอาไปอุดร
โอ
อ๋อ้
ไอชิดมากนานี่ปะ
อุดร
ชอบไหมหน้าทรง
อืมอืม โอเคไหมอันนี้เอาสวยปะ เอาไปไว้บ้านนี่ ตรงที่พ่อเทปูนไว้เห็นนะ
ไข่เจ๊อีกคนปั่นองค์นี้หนูปั่นคนเดียวขึ้นโค้งคนเดียวไปเลยเด่น
อืม อันนี้อันนี้อันนี้อาแพลเขาบอกว่าให้ฟรีลูก
แล้วดูท่านั่งเราสิยองยอง
พูดไอ้บอกอย่าไปฟังพ่อ
อาอาแพลบอกว่าให้ฟรีเดี๋ยวอาแพลลงสีให้หนูต้องการสีอะไร อยากได้สีอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ เอ้าน้องเอาเลือกกันดิเอาเอาสีอะไร
สวยมาก อืม
ฮะ
เออสวย อะไรสิบห้าใบเทาสิบ
พ่อเลือกสิ
ห้าใบเทา
ห้าใบเทา
ตบมือ
เอาองค์นี้แพรบอกสิบห้าใบเทานะ
ฮะอะไรนะ
สิบห้าใบเทา โอ้นี่สวย
โอเคป่ะน้องก็
โอเคนะไม่ให้พี่แพรแก้นะ
อาแพลอาแพลอาแพลแบบให้ฟรีให้น้องอ้อฟรี
ไม่ได้พูดนะ ไม่ได้พูดนะ
<laughs>
ไม่ได้พูดนะ
งามงามไป
นั่นน่ะองค์เล็กอ่ะ องค์เล็กน่ะ อยากได้องค์เล็กอ่ะ
ปั้น
เอาที่หลังก่อนที่เขาเจ้าสิตัดสินใจเพราะว่าทรงให้เขา
นี่ยัง
ปั้นจักเดือน
เจ้า อันไหน องค์นี้นะที่หนามือ
อ่า
แต่ว่าบอกไอชิดไว้
บอกเอาไว้ตั้งแต่เดือนเมษาพุ่น
ตัว
ถ้าได้แล้วอยู่
ตัวคักแล้ว
ตัวนะตัวเนี้ยมันสิบหามือว่าสันวะ อันสิ้นเดือนเมื่อกี้เฮาก็ว่าสิทักมาอยู่แต่พุ่นสอดโพผู้ทำเบิก
อืม
ไปเก็บเอาเขามารับไปทำงานส่งอยู่ชัยภ
เออู
มิ
โอ้
มันงานเลงเขาอยากได้ออก้ก่อนกฐินเขาไปทิน
โอ
อ
เขาไอชิดแบบไอ้ประเทศมีเงินอยู่เลยเออเอาไปก่อน
ืม
เออเอาไปก่อนเอาไปก่อนไอ้ท่านนี้มีเงิน เอาไอ้มีสีใด
<laughs>
ป้าดเขาเปิดคฤหาสน์เขาไปสำรวจสำรวจตู้ไปสำรวจไป
บ้านข่อยได้ดิ มูสิ
คือคือแบบ อ่าอีหยังก่อ ตอนแรกก็บอกว่าโอ้ยบ้านน้องขั้นใดแล้วอันอันหางานให้น้องแน่ว่าสั่นว่า สมน้ำหนามันได้จะเคสหลังใหญ่หลาย นี่บ่อยากเขาอีกอยู่ว่าอยู่
วันนี้กันอยากหาเงินซอยดิ
เออเออ เอา เอฟ ซี นะครับฮะ
อ๋อยังยังยังไม่เสร็จเหรอ มันแล้วแล้ว
อ๋อ
เพื่อนมันแล้วแล้ว
ว่าท่านแล้วนี่ดิ
แต่น่ะมันมาผ่อนรถอีกนะ
นั่นดิ มองไงกับพญานาค เออเอ้ยว่าท่านแล้วเออพญานาคหนูว่าท่านมีว่าท่านมีหนาอยู่
อีหยังสู่
ไม่ไม่
แล้วเอามาหยังกันน่ะ
บ้านช่างบ้านช่างไม่เสร็จ
เอา
มันบ่แล้วง่ายดอกบ้านสร้างกันน่ะ
เบิ่งตัวอย่างนี่
อืม
อันนี้ก็บ้านช่างคือกัน
เออไอ้บ้านไอ้ให้แล้วกัน
บ้านสร้างมาแล้ว
แล้วว่าเป็นยังวะไง
ไปกินข้าวค่ะ
แกงใกล้เย็นหมดแล้วล่ะ พร้อมขึ้นดีๆเด้อ
ไปขืนท่าบุญกัน
ถ้าคอยบอกขึ้น
น้องอ้อทางขึ้น
เรามีทางขึ้นดีๆเลย
ไปทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็ได้
ทางขึ้นดีๆบ่ขึ้นเนาะสูนี่เนาะ
ยางสอดไปสอดมา
อ่ะ น้องไปกินข้าวแล้ว พ่อไม่หิวพ่อกินอิ่มแล้ว
อาวาไปชิมแกงไก่ก่อน
บ่
ไป
หามันว่างยาแล้วมันสิบ่ฮอดมันสิบ่ฮอดราชบุรีเด้ลูก
เป็นเป็นอย่างไม่สิ
หาว่างยา ขี้แตกขี้แตนไปน้ำทางไอ้เฮ็ดเด้อ
หนูบ่ได้เป็นคนเฮ็ดยาเป็นคนเฮ็ดให้กินได้อยู่
โอ้เตกินได้อยู่สิ
ไป อย่ามาว่างหยงว่าง
อัน
ไอ้เจ้า
ยาเลย
สู้อันสู้สองคนหนูถามนะผู้พี่เวมั่งได้จังไดสู้
อยากไอ้
ฮะ
ไปดิ
บอเขานัดกันเลยเด้
สุนัดกันแต่หึง
อู้
สุนัดกันตอนไหน
ปาด
น่าจะเป็นปี
ป้านัดกันเป็นปี
นั่งกันตั้งแต่ว่าสิไปกินแกงยอดใหม่แล้ว แล้วก็บ่ได้ไปแล้วเพราะว่า
สู้นัดกันแต่หึง
นัดไม่เป็นนัด
โอ้นัดว่าเป็นนัด
อันนี้ก็คือแบบ
บัดเผอิญว่าอันติดต่ออ้ายบ่ได้ไปติดต่อไอ้วิว
แมน
เออให้ไอ้วิวโทรหาอ้าย
ถูกต้อง
อ้ายก็เลยว่าเออพอดีละมื้ออื่นสิไปส่งลูกอยู่ว่าซั่นน่ะเดี๋ยวสิแวะเข้าไปเลย
ก็เลย
มันก็เป็นสมจังหวะพอดีเนาะ
พอเจาะ ได้มาพอกัน
อืม
มื่อนี้พาอันเสด็จพ่อมาหาเพื่อนสนิท
เอาไปยังชีเจ้าคือบ่ขึ้นไปทางเทิง
บ่พอกันมาสี่สิบปี แล้วมีหมู่สนิทอยู่นี่ไกลๆ
อ๋อ
เออไปที่นี่กับภาพ
พองเด้
แมน
<laughs>
พ่อหนูเอก
อันนี้จะไม่
โอ้
อันนี้เราจะไม่ร่วมแจมด้วย
พองมากว่ะ
แมนตอนนี้เล่าอยู่วัด
อ๋อ
ไปไปโผล่เล่าอายุรัดอยู่วัดแล้วเขาก็ออกมาเล่นเซ้ยเตยเวยอ้ยู่
โอ้ โอ อืมเอาพอไปปล่อยวัดบ่เฮ้ย
แมน อุ้ยพูดหมดเลย
ใครเลยนะบอลพอโตเตอนะ
บอบอ
บอลพองบ่ตะ
บอ พอข่อยบ่เข้าวัด
เออ
มามามากินข้าว
ไม่หยังอีก
ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานแล้วนะทุกคนพูดคำสุภาพเชิญค่ะ
โอ้
กูซูนเนี่ย
เราไปหาลูกเพื่อนนะฮะ
ต้นอ้อเอากลับไปเลี้ยงหน่อย เอาไปเลี้ยงไม่ไหว
เอาไหมนะ
มันกินเยอะ
เอาปะเอาปะเปาไปเลี้ยงไหม
เออมันกินเยอะมากเลยนะ
ป้าดมันหมาหรือหมูนี่ถู
ไปดูไป
มันหมาหรือหมูนี่ หมาหรือหมูนี่ปะเปา
หมู
หมู
ทุกมือนี่เป็นหมูแล้ว
โอ้ ตัวอ้วนมากเลยลูก
มันไม่กัดหรอก
ไม่กัดหรอก
กะเพรามันไม่เคยกัดคนแต่ว่ามันเป็นหมาขี้งุดหงิดมัน
อืม มันหมาหรือหมูป้าดอย่างเลย
ผู้ทางเกลียด
โอ้
ปอปอปอที่บ้านก้อยน่ะเพียวนะสูงเพียว
อย่างเท่าไหร่